สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1 1 Asia มาติดตามสถานการณ์ในเมียนมากันต่อ ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าพลเอกเจ้ายอดศึก หัวหน้าทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ของกองกำลังชาติพันธุ์ 10 กลุ่ม ได้ลาออกจากตำแหน่งโดยระบุว่า ต้องการอุทิศเวลาให้กับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และกิจการของรัฐฉานมากขึ้น ด้าน PPST ได้แต่งตั้งคณะกรรมการชั่วคราวขึ้นมาแทนจำนวน 3 คน ที่มาจากพรรครัฐมอญใหม่ สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และองค์การปลดปล่อยแห่งชาติปะโอ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวดิเอรวดี รายงานเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 ว่า พลเอกเจ้ายอดศึก ประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน หรือ RCSS SSA ในฐานะหัวหน้าทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ได้ลาออกจากหัวหน้าทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST เมื่อวันพุธที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นกลุ่มของกองกำลังชาติพันธุ์ 10 กลุ่ม ที่ลงนามหยุดยิงกับรัฐบาลเมียนมาหรือ NCA ทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพหรือ PPST ก่อตั้งขึ้นในปี 2559 เพื่อเจรจากับรัฐบาลสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือพรรค NLD ที่ถูกยึดอำนาจ พลเอกเจ้ายอดศึกประธานเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน เข้ารับตำแหน่งผู้นำชั่วคราวของทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ในเดือนมีนาคม 2562 หลังจากที่พลเอกซอมูตูเซโป ผู้นำสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้ลาออกจากตำแหน่ง สำนักข่าวดิเอรวดีรายงานด้วยว่าพลเอกเจ้ายอดศึกส่งจดหมายลาออกเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยบอกว่าต้องการอุทิศเวลาให้กับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และกิจการของรัฐฉานมากขึ้น การลาออกของเขามีการพูดถึงในการประชุมปกติครั้งที่ 17 ของ PPST เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา และจัดขึ้นทางออนไลน์ กองกำลังชาติพันธุ์อีก 9 กลุ่มในทีมขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพ หรือ PPST ต้องการให้พลเอกเจ้ายอดศึกเป็นผู้นำต่อไป จนถึงการประชุมสุดยอด PPST ครั้งที่ 2 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนตุลาคม หรือเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยสมาชิก PPST ท่านหนึ่งบอกว่า เราขอให้เขาพิจารณาการตัดสินใจอีกครั้ง แต่เราไม่สามารถที่จะขัดขวางเขาได้ และเราเลยตกลงที่จะให้เขาลาออก แหล่งข่าวใกล้ชิดกับสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน บอกกับสำนักข่าวดิเอรวดีว่า การลาออกของประธานของพวกเขาในฐานะผู้นำ PPST เกิดจากปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้นของรัฐฉาน โดยเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาพลเอกเจ้ายอดศึกบอกว่าความขัดแย้งทางทหารระหว่างกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆในรัฐฉานตอนเหนือกำลังเพิ่มขึ้นอันเป็นผลมาจากความตึงเครียดทางการเมือง และขณะนี้กำลังส่งผลกระทบต่อการเมืองของคนทั้งประเทศพลเอกเจ้ายอดศึกไม่ได้ระบุชื่อกลุ่มที่กำลังต่อสู้แต่สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ RCSS มีคู่ต่อสู้คือกองทัพรัฐฉานเหนือซึ่งเป็นปีกติดอาวุธของพรรคก้าวหน้ารัฐฉาน ได้ปะทะกันในตอนเหนือของรัฐฉานตั้งแต่ต้นปีนี้และมีการสู้รบกันในเมืองเกซีของรัฐฉานตั้งแต่เดือนที่แล้ว ครับความขัดแย้งของชาวไทยใหญ่ระหว่างสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานกองทัพรัฐฉานหรือ RCSS SSA ของกลุ่มพลเอกเจ้ายอดศึกและพรรคก้าวหน้ารัฐฉานกองทัพรัฐฉานหรือ SSPP SSA ของเจ้าปางฟ้ากำลังสร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องชาวไทยใหญ่ซึ่งโดยปกติก็ได้รับความเดือดร้อนจากทหารเมียนมาอยู่แล้ว ดังนั้นคาดว่าการที่พลเอกเจ้ายอดศึกตัดสินใจลาออกจากผู้นำ PPST ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคาดว่าเมื่อเคลียร์กันไม่ได้หลังจากนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะต้องมีการจัดการแบบแตกหักกันไปข้างหนึ่งครับ